ผมขอดูใบอีกครั้งหนึ่ง ผมไปหลายที่มากครับผมเป็นร้อยที่แล้วแหละเพิ่งมาเจอที่นี่แหละครับผมผมขอพูดว่าเป็นคอกวัวบ้านๆเนาะ
ครับ
แต่ว่าทำแบบจริงจังมากนี่ครับผมมีใบผสมนะครับผมแน่นอนมาก
ครับ ครับ เหมือนวัวรีดน้ำเชื้อเลยครับตัวนี้ไม่ต่างกันข้างหลังก็มี
ใช่ครับผม นี่
เนี่ยมี วันกลับทรงกลับสัตว์ชื่อแม่คงแม่โคครับ
แบบนี้ดีมากครับผม เป็นตัวอย่างที่ดีเลย
สามารถ ยืนยันได้ส่งเข้าสมาคม
ครับ
มีหลักฐานนะครับ
ครับผมสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คุณพ่อแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับ ผมเกษมปิตนังครับอยู่บ้านสวายสอตูมใหญ่
ครับผม
หมู่2ครับก็ ตอนแรกก็ตั้งขึ้นมาแล้วก็บ่นี่ดอกมัน สาเหตุก็หนึ่ง เอาหมอมาทับ
ครับผม
ก็
ไม่ค่อยติดหรอ
บ่ใครติดยากก็เลย
ครับผม
คิดได้คิดดีกับลูก บัดนี้ก็เลยไปหาซื้อพ่อพันธุ์นี่ล่ะมา
อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจเลยนะผม
ครับ ก็ซื้อพ่อพันธุ์มาแล้วกับบ้านอื่นเพิ่นก็แนะนำเฮาเพิ่นก็ เอาของเฮาคือกัน
ครับ
กับไปทับ ไปซื้อเลียดร้อยที่แรกก็งัวบ่เลียดร้อยดอกงัวเลียดผสม
ครับผม ครับ
บัดนี้ก็เลียดผสมก็ดีอยู่
มีวัวกี่ตัวครับตอนนี้
ตอนนี้เหลืออยู่14ตัวครับ
14 ตัวเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้ว
ได้5 ปีแล้วครับนี่ปีที่6 กันทุกบ้านครับ
จะทำบ้านใหม่ ครับผมอันนี้ก็เป็นการอยู่ชั่วคราวก่อน
ครับอยู่ตัวข้าวอยู่
คอกวัวก็จะอยู่ข้างหลังนะครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของทางนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม
ครับ ครับ
อยากให้เล่าประวัติสักหน่อยว่า
ครับ
ไปซื้อวัวตัวนี้มายังไงครับ
วัวตัวนี้เขามาแข่งอยู่บุรีรัมย์ 2ที่ครับเพราะว่าตัวใหญ่นี่ก็ได้ที่หนึ่ง2เทียเทียที่ 3มาแพ้ไอ้คอไลตัวของเสียตู
ครับผม
อันอยู่สารคามนี่
ครับผม
ครับ
อันนี้คือไปซื้อวัวจากสนามประกวดมาเลย
ครับครับ
อันนี้ตัวนี่แหละ
อันนี้คือตัวนี้เลย
นี่ตัวนี้คือตัวนี้แหละครับ
อ๋อไปรีดน้ำเชื้อด้วยรู้ว่าไง
บ่ได้รีดครับ
ก็ทำใบแบบนี้เลย
ครับ
ทำไม
โอ้เจ๋งมาก
ผสมจริง ผสมจริงเลยครับ
โอ้ อันนี้คือใบของตัววัวที่พ่อซื้อมาเลย
ครับ
ครับ
โอ้โหนี่คือรับผสมจริงนะครับผม
ครับ
ค่าผสมเท่าไหร่ครับเนี่ย
1,500ครับ
1,500
ครับ
ที่บ้าน
ประกันยังไงครับ
ประกัน2ที่ครับ
ประกัน2ทีตัวนี้คือมีเกรดระดับ
ครับ
ประกวดชนะตั้งหลายครั้งใช่ไหมครับ
ครับมา ไปหลายครั้งอยู่ครับ
อ๋อ
ภาคกลางกับไป
อันนี้การทำใบนี่ไปทำยังไงครับ
ก็ลูก
ให้ลูกเขยเฮ็ดให้ครับ
อ๋อให้ลูกเขย
ครับ
ได้แหละ
อยากให้แนะนำเกษตรกรสักหน่อยครับ
ครับ ครับจากที่มีวัวเลือดร้อยแล้วเนาะครับก็
ครับผม
พอเพิ่นก็มีรถ ขนใบรับผสมครับก็เลยเฮ็ดใบสั่งใบครับกับไอ้หมูกับอย่างเขาเฮ็ดให้ครับ
ครับผม
ครับเพื่อได้มีใบสามารถไปจดเอฟได้ครับ
เอา คอม
เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ของพี่น้องเกษตรกรบ้านเรา
อันนี้เราไปติดต่อกับใครครับใบแบบนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นแรกๆเลยติดต่อกับน้องในบริษัทข้างหลังมากกับมีทางติดต่อผ่านแอปผ่านเฟซ กลุ่มที่เขารับเฮ็ดครับ ตัวนี้ครับตอนนี้ก็เฮ็ดจากอุดรธานี
ค่าใช้จ่ายยังไงครับสำหรับการทำใบแบบนี้
ตัวนี้ใบเพิ่นเฮ็ดใบละ8 บาทครับ
ใบละ8 บาทชื่ออะไรนะเจ้าโกโก้
เจ้าโกโก้
อันนี้เราตั้งเองไหมหรือว่า
ตัวนี้เป็นชื่อจากเจ้าของเดิมเข้ามาครับ
ของจากของฟาร์มมาเลยครับ
อ๋อ
ID 9002อยู่เมืองคงครับฟาร์มตัวนี้
ครับผม อยากสอบถามว่าใครเป็นคนไปซื้อ
ก็ไปด้วยกันทั้งหมดนะครับไปด้วยกันทั้งหมดทั้ง
ไปด้วยกันเลย
ไป
โอ้โหแน่นอน
แม่
ครอบครัวเลยครับ
มาก
ทั้งหมดครอบครัวครับ
โอ้โห
ทีแรกเราก็มีลูกผสมครับทีนี้มีลูกผสมแล้วเราก็คิดว่าเราจดทะเบียนฟาร์มเราอยากพัฒนาสายพันธุ์ให้เป็นวัว F
ครับ
แล้วก็ไปซื้อวัวเลือดร้อยเพื่อพัฒนาสายพันธุ์
ครับผม
รุ่นแรกก็จด F ไปแล้ว2 ตัวครับ แล้ว ตัวนี้ก็เพิ่งได้ลูกของเจ้าโกโก้มาก็เดี๋ยวก็จะจด F ส่งจด F ต่อไป
โอ้สุดจริงๆครับผมที่นี่
ครับ
โอเคเจ้าโกโก้พอจะบอกค่าตัวตอนที่พี่ซื้อมาได้ไหม
ตัวนี้
ได้ครับ
200K ครับซื้อมา
200K นะครับผม 200,000 บาท
ถ้วนๆเลยครับไม่ลดสักบาทครับ
ถ้วนๆไม่ลดสักบาท
ครับ
ซื้อจากสนามประกวดเลย
ซื้อจากฟาร์มครับแต่ไปดูจากสนามประกวดแล้วก็ตามไป
ซื้อจากฟาร์ม แต่ไปดูที่สนามประกวด
แต่ก็ตามไปซื้อที่ฟาร์มเขาครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเจ้าโกโก้นะผมนี่เชื้อสายเขายังไงครับพี่
ตัวนี้เป็นเชื้อสายของเป็นลูกทูบดอ933ครับ
ทูบดอ933
แล้วก็จะแม่เขาจะเป็น PZ 115 นะครับก็ทูบดอก็จะให้เรื่องพวกเนื้อหนังนะครับเนื้อหนังแล้วก็เส้นหลังที่ตรงนะครับกล้ามเนื้อพวกนี้
ครับผม ครับ ครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานเพราะว่ามีผลงานแล้วด้วยในคอก
ครับ
ขอบคุณครับผมลืมถามชื่อเลยชื่ออะไรครับ
ชื่อนายครับผมชื่อนาย
ชื่อพี่นายเนาะ
ครับ
ครับผมครับมาพ่อเดี๋ยวพาไปดูโปสเตอร์ไอ้ตัวนี้หน่อยนี่ผมอยากให้ดูนะครับผม ไม่ต้องขึ้นไปก็ได้พ่อเดี๋ยวผมส่องให้ นี่ อันนี้คือโปสเตอร์ของเจ้าโกโก้เลยนี่คือแชมป์ที่เขาได้นะครับผม
มีหลายสนามครับ
ครับ
มี
ไปหลายสนามเลยนะครับนี่ โอเค
ภาคกลางก็ไป
ภาคกลางก็ไป
ไปตั้งแต่เล็กจนใหญ่
เดี๋ยวมาดูวัวตัวผู้ก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็นเลือดร้อยเหมือนกัน
เรียบร้อยอันนี้ซื้อมาฟาร์มเดียวกันนะครับ
ซื้อมาจากฟาร์มเดียวกันเหรอครับ
ซื้อมาจากฟาร์มเดียวกันด้วย
ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
เลโก้ครับ
เลโก้นี่เจ้าเลโก้กี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ได้ปีครับนี่
12 เดือน
12 เดือน
ครับ
เชื้อสายยังไงครับ
เป็นลูกล็อกกี้เอลเมอร์
ล็อกกี้โอเมอร์
391ครับ
391
ครับผมตัวนี้จุดเด่นเขายังไงถึงไปซื้อมาครับเนี่ย
ตัวนี้ก็เรื่อง ตัว
มันเพราะอยากมีสองตัว
กล้ามเนื้
อยากมี2ตัว
อขาเขา
เพราะ
ข้อขา
ว่าตอนนั้นมันผสมมันไม่ทัน
มันไม่ทัน
ครับก็ตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งต้องอยู่พักต้องมีพักแต่ก่อนนั้น
อ๋อ ต้องมีพักกันบ้าง โอเคครับผมตัวนี้จะเปิดราคาต่อไหม
ถ้าได้ราคาก็ตอบ แต่เคยมีคนมาให้100,000แล้วยังไม่ปล่อยครับ
<laughs> ยังไม่ปล่อยใช่ไหม
ครับ
โอเคครับผม ท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับนี่
เอามาอาทิตย์หนึ่งเขาให้100,000
เบอร์โทรตามในใบเลยใช่ไหม
ครับในใบ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูแม่วัวกันครับผม วัวจะสังเกตว่ามีแต่แม่โครงสร้างใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ตัวนี้มีลูกมากี่ตัวแล้วครับตัวนี้
อันนี้ลูกสองเลย
ตัวนี้ลูกสอง
ลูกสอง
ครับ
ครับผม
แต่ซื้อต่อเข้ามาของตัวเองก็ยังแต่ตัวนี้คือเคยเห็นลูกเขาแล้ว
ครับผม
ตัวนี้เนื้อหนังเขาให้เนื้อหนังดีแล้วก็โบทเข้มเลย
ครับผม
นะครับ
โอเคทีนี้ก็จะทับเจ้าโกโก้ทั้งหมดเลย
ก็มันก็มีบางตัวครับว่าบางตัวมันก็ยังได้ผสมหลอดอยู่เพราะว่า บางตัวมันก็ไม่ยอม
อ๋อบางตัวไม่ยอม
เอาง่ายใช่ใช่บางตัวมันไม่ยอมก็ยังไอ ตัวนี้ก็ยังได้ไอ้ลูกของอยู่นู่นก็ยังได้ผสมไอ้สติงเลย์อยู่ครับ
อ๋อตัวนี้ผสมสติงเรย์ไว้
เป็นวัวแม่สาวตอนที่แรกก็จะทับโกโก้แหละ
ครับผม
แต่ก็ไม่ได้ทับ เพราะว่า
นี่
ไอ้ตัวนี้มันไม่ยอม
ตัวนี้ไม่ยอมตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้เป็น ไอ้ตัวนี้ยัง นี่แม่นี่ลูกเขา
อ๋อนี่ลูกเขา
KF68 ครับตัวเนี้ยคือ
อ๋อลูกของ K68 ครับผม
ใช่ใช่ตอนนั้นโกโก้ยัง
ยังไม่พร้อมทับ
ไม่พร้อม
ครับผม
นี่ลูกโกโก้เนี่ยครับนี่ตัวเนี้ย
นี่ ลูกเจ้าโกโก้ใช่ไหมครั้บ
โอ้เนื อหนังกำลังมาครับนี่
อันนี้กี่เดือนครับ
แม่แบบ
เพิ่งเรียนกลัว
ตัวนี้ เดือนกว่ายังไม่ถึง2 เดือนดีเลย
โอ้ครับผม
เนี่ยครับเนื้อหนังนี่แม่เขาเนี่ยขาน้อยๆเอง
อ๋อนี่ครับแม่เขา
นี่แม่เขา
เป็นแม่ที่เฟรมไม่ใหญ่เลยครับผม
วัวบ้านๆ ใช่แต่ให้ลูกดีโกโก้
ถือว่าจ่ายลูกได้โอเคเลยนะครับผม
ใช่
เดี๋ยวให้ดูนะครับ
ครับ
เฮ้
กำลังมาเลยเนื้อหนัง
ครับผมเนื้อหนังกำลังมานะครับเพิ่งเดือนกว่าเอง
ใช่ครับ
โอเคแล้วตัวขาวนั่นแหละครับมาจากไหน
สีกับ ตัวขาวนี่ <laughs> ตัวขาวนี่ซื้อติดท้องมาก็ลูกไอ้ตัวนี้แหละ
อ๋อซื้อติดทองมา ลูกตัวนี้
แต่เป็นของ อะไรนะอันดามันแต่อันดามันตัวนี้มาขาว <laughs> ไม่รู้อันดามันจริงหรือเปล่า
อันดามัน ขาว <laughs> อันนี้คือต้องคุยกันจริงๆนะ
แต่นี่ลูกโกโก้เริ่มแดงแล้วครับ
ครับผมโอเค แล้วอย่างฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนี้จะเป็น อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์อีกตัวนึงนี่ลูกเขา
อ๋อนี่ลูกเขา
ลูกตัวก่อน
ลูกไอ้ตัวพ่อตัวได้ ตัวผู้
อ๋อ
อันนี้ลูกของพ่อพันธุ์ตัวก่อนเนี่ยตัวนี้ลูกผสม
สวยนะครับนี่
สวยสวยครับโบ๊ทดีไอ้ตัวนี้แดงดีเป็นลูก
พ่อพันธุ์ตัวนั้นไปไหนแล้วขายแล้ว
ขายแล้วเอาอยู่ไปอยู่สุพรรณเขาเรียกน้ำเชี่ย
ขายไปแล้วครับ
โอ้โหเอาไปรีดน้ำเชื้อแล้ว
นี่แต่เขาให้ลูกสวยนะตัวนี้
ไม่ธรรมดา
อันนี้2 เดือน
โอเค
เป็นลูกสอนราม
ลูกสอนราม
ไอ้ตัวนี้แม่ไอ้ตัวนั้นครับถ้าขึ้นก็จะนี่แหละไอ้โกโก้น่าจะได้ทำงานรออยู่ครับตัวนี้
ส่วนมากจะเลือกเป็นแม่วัวทรงนี้เลยเนาะทั้งหมดเลย
ก็โครงจะใหญ่ไว้ก่อนครับ
เน้นโครงใหญ่ไว้ก่อน
เพราะว่าเราจะเอาโครงสร้างไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็หาตัวพ่อพันธุ์ของเราก็ที่มีกล้ามเนื้อมี
ครับผม
อันนี้มาพัฒนาต่อไป เพราะว่าพวกนี้เส้นหลังเขาจะไม่ตรงแต่เขาได้โครงสร้าง
ครับ โอเค
เราก็เอาตัวที่เส้นหลังตรงที่กล้ามเนื้อเยอะมาบีบเพื่อพัฒนา
เลี้ยงอะไรบ้างครับที่นี่ครับ
เลี้ยงแต่วัวกับผูกไว้
เลี้ยง ตัวนี้ก็มีหญ้าแต่ฤดูกาลนี้หญ้าก็น่าจะไม่พอตอนนี้ก็เลยได้ตามฤดูกาลก็จะเป็นอ้อยยอดอ้อยครับ
ยอดอ้อย
ครับ ก็จะหวานๆหน่อยแต่ก็จะแข็ง แต่ก็เลือก ที่เป็นยอดเขียวๆมาให้เขาเนี่ยครับ
ขายยังไงครับ
จริงๆตัวนี้ ก็ถ้าซื้อตามอันนี้ก็มัดละ5 บาท
มัดละ5 บาท
ครับถ้าแบบ อันนี้นะ
ครับ
กันเองก็มัดละ5 บาทแต่ถ้า เป็นคนอื่นหรือว่านอกเขตพื้นที่มาซื้อผมก็ไม่แน่ใจตอนนี้ก็คือซื้อจากชาวบ้าน
ครับผมโอเคตัวนี้ผมลืมถามว่าตัวนี้เขาผสมยัง
ตัวนี้ยังครับลูกเขา
ยังครับนี่
ใช่ไหม
น่าจะได้ประมาณ3 เดือนกว่า
อ๋อนี่ลูกเขาตัวนี้
นี่ครับตัวนี้
โอ้
ได้ จะเขาสามนี่แหละแล้วมัน
ขายไหมครับตัวผู้นี้
ขายครับ
นี่
<laughs>
เปิดราคาไหมเท่าไหร่นี่ครับเนี่ย
เปิดต้อง เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
พอเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
<laughs> ต้องมาคุยกันเนาะ
<laughs> ตั้ง
<laughs> เดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์ดีกว่า
ครับผมหลังไม้ดีกว่านะครับ
ครับครับ
นี่โอเคเจ้าโกโก้อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับผมนี่เป็นเจ้าโกโก้ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับผม
ไปไกลสุด ในอำเภอเมือง
ไปแค่นโดงดงต่อไป
อาตีเป็นกิโลได้ไหมในละแวก
ประมาณ 50 โล
เท่าไหร่นะ
50 โลใช่ไหมครับ
ได้ปะ50 โลไปในเมืองเคยไปมาแล้วครับ
ได้
โอเค
แต่ก็ราคาก็จะสูงขึ้นตามระยะทางนะครับ
เดินทาง50 กิโลนี่ตกที่เท่าไหร่ครับ
น่าจะ 2,500 ไหม ครับ
2,500 อันนี้คือรับประกันยังไงครับ
ก็รับประกัน2 ครั้งให้เหมือนกัน
2 ครั้ง
ครับ
นี่โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับผม
เดียวมันสีพัน
อยากให้ทวนอีกครั้งครับผมเป็นพ่อแม่เขาสายยังไงครับ
ตัวนี้เป็นพ่อสายพ่อเป็นทูบดอ933ครับ
ครับผม
สายแม่จะเป็น PZ115 ครับ
ครับโหใหญ่มากหนามากครับตัวนี้ครับ
เนื้อหนังไม่ต้องห่วงครับตัวนี้
สมแล้วครับผมกับแชมป์ที่ได้มาแล้วก็ เป็นวัวที่ประกวดนะครับผมเป็นพ่อพันธุ์ที่ชนะการประกวดด้วย
นี่คือลดน้ำหนักเขานะตอนซื้อมามันใหญ่กว่านี้มันเต็มหมดเลยตรงเนี้ยมันขึ้นตัวแม่ลำบากเพราะว่าวัวบ้านเรามันจะมีแต่ตัวเล็กๆก็เลยลดน้ำหนักเขาลงมาครับไม่งั้นมันขึ้นลำบาก
ใหญ่กว่านี้อีก เต็มกว่านี้อีก จุดเด่นผมเท่าที่ผมมองนะลำตัวยาวมาก
ใช่ใช่นี่แหละโครงสร้างยาว
ลำตัวยาวจริงๆนะตัวนี้ครับผม
หางครับตำแหน่งหางดูตำแหน่งหางตำแหน่งขา
ครับผม หางลากดินเลย
เลี้ยงตะหนอกด้วยครับตะหนอกจะตั้งตรง
ครับผม ตะหนอกตั้งตรงครับ
วัว5 ปี
สีเด่นมากเนาะครับเนาะ
สีก็
หน้าหล่อมาก โอเค
ตัวนี้หล่อเชื่องครับเชื่องถือว่าเชื่องเลยเป็นวัวพ่อพันธุ์ที่เชื่อง
ครับ ตอนนี้เขารู้งานแล้ว
รู้งานครับ
ทับแล้วประมาณกี่ตัวครับ
ตัวนี้ที
มัน200กว่าเนี่ยวะ
ประมาณ 200 กว่าแล้ว
่ทำใบผสมก็ทำมา300 ใบแล้ว
โอ้โห
นะครับ 300 ใบแล้วแต่มันก็จะมีบางตัวที่มัน ผสมแล้ว มันไม่ติดหรืออะไรพวกนี้นะครับแต่300 ใบก็ยังเหลืออยู่กับคิดว่า น่าจะ200อัพเนาะพ่อ200 กว่าแล้ว
ครับผม โอ้
200กว่าตัวแล้ว
250
คืนทุนแล้วไม่ใช่วันนี้
ก็ถือว่าคืนทุนต่อไปก็คือเป็นกำไรแล้วล่ะครับ
โอ้โหสุดยอดครับ นี่อันนี้คือมองการไกลถึงจุดนี้เลย
ครับ ก็เลยต้องตัวนี้เขาอายุเยอะก็เลยไปซื้อไอ้ตัว เล็กเมื่อกี้มาเพื่อตัวนี้อีกสักพักหนึ่งก็จะเอาตัวนั้นขึ้นมาแทน
ตัวนี้3 ปีกว่าแล้วใช่ไหมครับนี่
หรือว่า ตัวนี้น่าจะ
4 ปี 4 ปีแล้ว
4 ปีกว่าแล้ว
อ๋อ4 ปีกว่าแล้ว
ครับ
นี่ครับผม
เพราะว่าซื้อมาตั้งแต่2 ปีไง
ครับผม
ตอนอายุ2 ปีซื้อมาก็ พร้อมใช้งานเลย
ผมอยากให้ดูข้อขาครับผมใหญ่มาก นี่ ไปซื้อวัวประกวดมาผมถามจริงว่าการเลี้ยงเราเลี้ยงยากไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากใช่ไหมให้กินยังไงบ้างตัวนี้
กินอันนี้ตามสบายเลยครับกินฟางด้วยมีหญ้าก็ให้กินหญ้า
หัวอาหารยังไงครับ
หัวหารก็
ไม่ค่อยได้กิน
ไม่ใครได้กินครับ
ตัวนี้นะ
ครับไม่ใครได้กินหัวอาหารกับมีใบอ้อยก็กินใบอ้อยมีหญ้ามีหยังกิน
เหมือนวัวเขาอ้วนมาแล้วอะครับ
เหมือนวัวเขาอ้วนมาแล้วคือเต็มมาแล้ว
เหมือนมัน อยู่ตัวแล้วมันเต็มมาแล้ว
ต้นกล้วยมีต้นกล้วยกับฟันให้มันกินมันก็กิน
ก็กินบ้านๆเรานี่แหละครับไม่ได้ว่าต้อง
กินบ้านๆเลยครับกินบ่ได้เลี้ยงบ่ได้เลี้ยงยาก
ครับผม ก็คือไม่ได้เลี้ยงยากเหมือนที่คิด
ครับครับ บางคนสิคิดว่ามีพอพันธุ์สิเลี้ยงยาก
ครับ
ต้นกล้วยผมกับฟันให้กินใบกล้วยก็ให้กินมันก็กิน
แล้วผมถามว่าถ้าเขาไม่ค่อยได้ทับนี่เขาจะหงุดหงิดอะไรไหมตัวผู้
บ่เป็นหยังครับ
ไม่เป็นหยังเนี่ย
ครับไม่เป็นไรเลย
<laughs> ครับผม
เหมือนวัวเขาฝึกมาแล้วตอนนี้
มันก็ยืน
มันเชื่องมากมันยืน
เลย อย่างนี้เลยครับปี
ครับ
ปีแรกก็เกือบ 2แล้ว
แรกก็ เหยียบจะถึงแล้ว มาปีแรก
โอเคอันนี้เป็นแม่พันธุ์เลือดร้อย
แม่พันธุ์เลือดร้อยครับ
ครับผมมีลูกกี่ตัวครับตัวนี้
ตัวนี้น่าจะลูกที่2เนี่ยลูกตัวที่2 ของเขาครับ
ลูกที่ 2เดี๋ยวค่อยไปดูลูกนะครับเนาะ
เนี่ยครับได้
พ่อแม่เขาสายไหนครับตัวนี้
พ่อแม่ตัวนี้น่าจะ เป็น SK
SK
ใช่ใช่ครับ SK
ครับผม
แล้ว พ่อเขา SK แต่แม่เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน
แม่ไม่แน่ใจครับผม
ครับ แม่เป็น UD
แม่เป็น UD
ใช่ใช่
ครับโอเค ความสูงก็ประมาณสัก140บวกนะ150
140 145บวกครับตัวนี้ได้อยู่
ครับผม ลูกเขากี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกเขา8 เดือนครับ
8 เดือนตัวนี้ผสมยังครับ
ตอนนี้ยังครับแต่กำลังล้างมดลูกอยู่ครับตัวนี้น่าจะเหมือนมีมดลูกอักเสบ
ยังใช่ไหม อ๋อเขาเกิดปัญหาอะไรครับ มดลูกอักเสบ
ครับหมอบอกแนะนำให้ล้างมดลูกก่อนครับ
เพราะอะไรครับตอนคลอดคลอดยากหรือว่าไงครับ
ก็ไม่ยากนะครับตอนคลอดก็ไม่ยากแต่ช่วยกันดึงออกมา
อ๋อ แต่ช่วยกันดึง
ใช่ใช่ครับเพราะกลัวว่า
โอเค
มันจะ
ใช้เวลานานเกินไป
ใช่ใช่ครับอันตรายกับวัว
อันตรายกับ ครับผม
แล้วก็ มันเป็นวัวเลือดร้อยด้วยเรา ไอ้กลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุใช่ใช่
จะเสียแหละ ผมขอดูใบอีกครั้งหนึ่ง ผมไปหลายที่มากครับผมเป็นร้อยที่แล้วแหละเพิ่งมาเจอที่นี่แหละครับผมผมขอพูดว่าเป็นคอกวัวบ้านๆเนาะ
ครับ
แต่ว่าทำแบบจริงจังมากนี่ครับผมมีใบผสมนะครับผมแน่นอนมาก
ครับ ครับ เหมือนวัวรีดน้ำเชื้อเลยครับตัวนี้ไม่ต่างกันข้างหลังก็มี
ใช่ครับผม นี่
เนี่ยมี วันกลับทรงกลับสัตว์ชื่อแม่คงแม่โคครับ
แบบนี้ดีมากครับผม เป็นตัวอย่างที่ดีเลย
สามารถ ยืนยันได้ส่งเข้าสมาคม
ครับ
มีหลักฐานนะครับ
อืม โอเคครับผม
ถือกล้องนิดนึงครับ
จับมาฉีดยาดูเลยจับฉี
<laughs>
เพิ่งฉีดยามา
ฉีดยา
ดยา
ฝั่งนู้นจะเป็นวัวเลือดร้อยใช่ไหม
เป็น ใช่ครับวัวเลือดร้อยวัวของอเมริกา HK 280ครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นลูกของแม่เลือดร้อยตัวนี้ครับ
ผมต้องบอกจริงๆว่าถ้าอัดหัวอานจะเขาจะบึกกว่านี้เยอะเลย
ใช่ใช่ครับตัวนี้ก็คือกินแบบไม่ค่อยได้
บ้านๆเนาะ
อาหารนี่นานๆจะได้เจอครับ
ครับผม
เลี้ยงแบบบ้านๆเลย
ครับนี่ กี่เดือนแล้วตัวนี้
ตัวนี้8 เดือนครับยังไม่ได้จดทะเบียนครับกำลังเดี๋ยวเดือนหน้าน่าจะ
8 เดือนเป็นลูกของแม่ตัวนั้น
ให้กล้ามเนื้อเขาเยอะกว่านี้นิดนึงจะได้ตีเบอร์ส่งจดครับ
ครับ ฝั่งนี้เป็นลูกผสมใช่ไหม
ตัวนี้ลูกผสมครับสติงเลย์ครับตัวนี้
อ๋อเป็นลูกของสติงเรย์นะครับผม
แม่ขาวๆตัวฝั่งนู้นนะ
อ๋อแม่ขาวๆ
ใช่ครับ
ที่เป็นแม่เทาโบ๊ทใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคครับ กินใบอ้อยนะครับผมกินยอดอ้อย
กินดีอยู่ครับ
กินดีอยู่
นะครับ
โปรตีนเท่าไหร่ครับพอทราบไหม
อุ้ยตัวนี้ไม่แน่ใจว่าโปรตีนเท่าไหร่
ไม่แน่ใจเนาะไม่เป็นไรครับ
แต่น้ำตาลน่าจะเยอะ
<laughs> แต่น้ำตาลน่าจะเยอะ
<laughs> แต่โปรตีนไม่มั่นใจว่า
ให้บ่อยไหมช่วงนี้ทุกวัน
ก็ให้สองเวลาครับ
สองเวลาเลย
ช่วงประมาณ 10:30
ครับ
กับ 4:30 สองคาบครับ
ถ้าผมถามอย่างนี้เลือดร้อยกับลูกผสมเลี้ยงเหมือนกันไหม
เลี้ยงเหมือนกันครับเลี้ยงเหมือนกันแต่ตกลูกออกมาต่างกันครับ
ครับผม ต่างกันเยอะ
นะเห็น สองตัวนี้ก็ต่างกันครับราคาก็ต่างกัน
ครับผม
หลังๆก็เริ่มตอนที่แรกก็ไม่กล้าเพราะว่า กลัวว่าเลี้ยงเลือดร้อยแล้วมันจะมีค่าอาหารค่าอย่างอื่นที่ตามมาเยอะเราจะเลี้ยงได้ดีเหมือนเขาไหมแต่ลองเลี้ยงดูแล้วแม่นี้ก็ถือว่า
กลัว ครับผม ตอบโจทย์เลย
ลูกผสมกินอะไรก็กินเหมือนกันดีไม่ดีกินน้อยกว่าอีกลูกผสมกินเยอะกว่าอีก
วันนี้ก็ขอบคุณพี่นายนะครับผมให้มาเยี่ยมชมฟาร์มวัวของพี่นายนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อด้วย
ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับผม